ถ้าหากว่าปาณาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิตติดมา 60% ต้องไปง่อยเปลี้ยเสียขาเป็นอัมพาตบ้าบอคอแตกไปผ่าแล้วสายระโยงระยางกันมากมาย อทินนาทานติดมา 60% รับรองต้องโดนปล้นโดนจี้ไปปล้นไปเบียดเบียนทรัพย์เข้ามา กาเมสุมิจฉาจารติดมา 60% รับรองได้เลย มีสามีเป็นของเขาหมด มีภรรยามีชู้ ถ้าไม่รู้จักจะสร้างบุญและแก้ไข ต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนโดยไม่ผิดหวัง มุสาวาทหลอกลวงโลกหวังเอาลาภเขา แถมโกหกมดเท็จยังไม่พอ พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ถ้าติดมา 60% เนี่ยรับรองต้องโดนหลอกโดนโกง สุราเมรยะติดมา 60% ครั้งอดีตที่ผ่านมาไม่รู้จักแก้ไข รับรองต้องไปเกิดในบ้านที่จะเป็นเศรษฐีมั่งมีศรีสุขก็ตาม แต่ต้องเป็นโรคประสาทอันดับหนึ่ง อันดับสองรองมาถ้าจะฝ่าฝืนศีลธรรม ดื่มสุรายาเมาเพิ่มเข้าไปอีก รับรองลูกต้องเป็นบ้า